วันนี้เรามาแก้ไขอดีตด้วยกันครับ
เทคนิค Revision ของ Neville Goddard คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เขาเคยสอนเลยครับ มันคือการแก้ไขอดีตในจินตนาการ เพื่อเปลี่ยนความรู้สึกและสมมุติฐาน assumption ที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก ซึ่งจะทำให้ปัจจุบันและอนาคตปรับตามไปด้วย เนวิลเชื่อว่าอดีตไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว มันเป็นเพียงความทรงจำที่เรายังคง replay ซ้ำๆในใจ ถ้าเรา replay ความทรงจำแบบเดิม เช่นความล้มเหลว ความเจ็บปวด การถูกปฏิเสธ เราก็จะสร้างเหตุการณ์คล้ายๆ กันออกมาในปัจจุบันต่อไป แต่ถ้าเรา revision ให้จบแบบที่เราต้องการ ความรู้สึกใหม่จะกลายเป็นความจริงใหม่ และโลกภายนอกจะค่อยๆ ปรับตาม อาจเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ retroactive หรือเหตุการณ์ใหม่ที่สอดคล้อง เขาเรียกมันว่า pruning shears of revision กรรไกรตัดแต่งแห่งการแก้ไข เพราะเหมือนตัดกิ่งเก่าที่ไม่ดีออก แล้วให้กิ่งใหม่เติบโต หลักการสำคัญของ revision เวลาไม่เชิงเส้น time is not linear อดีต ปัจจุบัน อนาคต ล้วนเป็น state ของจิตสำนึก ความรู้สึกคือกุญแจ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเรื่องราว แต่ต้องเปลี่ยนความรู้สึกที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นให้เป็นบวก สงบ พอใจ ขอบคุณ เหมือนมันเคยเป็นแบบนั้นจริง ๆ ทำใน SATS State Akin to Sleep หรือสภาวะที่คล้ายกับการหลับที่ร่างกายผ่อนคลายมาก จิตใจยังตื่นตัวพอที่จะควบคุมได้ จะแรงที่สุด เพราะจิตใต้สำนึกเปิดรับง่าย เหมือนกับ SATS ที่เราคุยกันก่อนหน้า ทำซ้ำจน natural จนความรู้สึกใหม่กลายเป็นปกติ ไม่ต้อง replay ความเก่าอีก ขั้นตอนละเอียดแบบ step by step ตามที่เนวิลสอนและคนนำมาปรับใช้จริง 1. เลือกเหตุการณ์ที่อยากแก้ไข Identify the event เลือกเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้รู้สึกไม่ดี เช่นเจ็บปวด ขาดทุน ถูกด่า ล้มเหลว ป่วย เป็นต้น อาจเป็นเหตุการณ์เมื่อวาน เมื่อเดือนที่แล้ว หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ได้ เริ่มจากเหตุการณ์เล็กๆ ก่อนถ้ายังไม่ชิน เช่น การทะเลาะกับใคร การถูกปฏิเสธงาน ถ้าทำ daily revision ทบทวนเหตุการณ์ทั้งวันก่อนนอน แล้วเลือกอันที่ไม่ดีมาทำ 2. เข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย Enter Relax State หรือ SATS นอนราบ หลับตา หายใจลึกช้าๆ ผ่อนคลายร่างกายเหมือนก่อนทำ SATS ทำตอนง่วงมากๆก่อนหลับ หรือตอนเช้างัวเงีย จิตต้องสงบ ไม่มี noise จากภายนอก 3. คิดถึงเหตุการณ์เดิมแบบสั้นๆ ก่อน Replay the original briefly เห็นภาพ เห็นตัวเองในเหตุการณ์นั้น เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง สังเกตความรู้สึกเก่า เศร้า โกรธ อาย เสียใจ แต่อย่าจม แค่รับรู้สั้นๆ เพื่อ contrast กับเวอร์ชั่นใหม่ 4. แก้ไข Revision ฉากนั้นให้จบแบบที่ต้องการ Rewrite the scene เปลี่ยนตอนจบหรือทั้งฉากให้เป็นแบบที่อยากให้เป็น ทำให้มันสมจริงและรู้สึกดีที่สุด ไม่ต้องเวอร์เกินไปจนไม่ natural หรือเป็นธรรมชาติ ตัวอย่าง ทะเลาะกับแฟน แก้เป็นคุยกันเข้าใจ หัวเราะกอดกันได้ ได้ยินคำว่าฉันเข้าใจแล้ว ขอโทษนะ ถูกไล่ออกจากงาน แก้เป็นเจ้านายโทรมาขอโทษ ยกเลิกการไล่แล้วให้โบนัสเพิ่ม ป่วยหนัก แก้เป็นหมอบอกหายสนิทแล้ว สุขภาพแข็งแรงดีมาก เงินขาดมือ แก้เป็นเช็คเงินก้อนใหญ่มาถึง หรือเห็นยอดเงินในบัญชีเพิ่มขึ้น ใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด เห็น ได้ยิน สัมผัส กลิ่น อารมณ์ รู้สึกโล่งใจ ขอบคุณ มีความสุข เหมือนมันเคยเกิดขึ้นจริง 5. วนลูปและรู้สึกให้เต็มที่ Loop and feel it real เล่นฉากใหม่วนซ้ำๆเหมือนหนังสั้น ลูปจนรู้สึก natural และ fulfill เน้นความรู้สึกตอนจบให้มากที่สุด feeling of the wish fulfilled ทำจนหลับไปในความรู้สึกนั้น ideal หรืออย่างน้อยจนรู้สึกสงบจริง ๆ 6. ปล่อยวางและรักษา state ระหว่างวัน ตื่นเช้ามาอย่าคิดถึงเวอร์ชั่นเก่า ถ้าคิดถึงเหตุการณ์นั้น ให้คิดแต่เวอร์ชั่นใหม่ทันที Mental Diet ถ้าความคิดเก่าผุดขึ้นให้ revision ทันทีในใจสั้นๆ ทำทุกคืนโดยเฉพาะ daily revision จนเห็นการเปลี่ยนแปลง บางคนเห็นเร็ว บางคนค่อยๆมา เช่น คนที่เคยทะเลาะกลับมาคุยดีขึ้น คนป่วยดีขึ้นแบบไม่คาดคิด ประโยชน์ที่คนปฏิบัติจริงเจอบ่อย ความสัมพันธ์ดีขึ้นแม้คนอื่นไม่รู้ว่าเรา revision สุขภาพเงินทองไหลมาเทมาแบบค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ลด trauma เก่า ความกลัว ความรู้สึกขาด ช่วย manifestation อื่น ๆ ได้ดีขึ้น เพราะสมมุติฐานเก่าถูกเคลียร์ เนวิลบอกไว้ว่า "By revising the past, you rid yourself of any effect it may have on your future. Revision results in repeal." การแก้ไขอดีตทำให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากผลกระทบที่มันอาจมีต่ออนาคต การแก้ไขนำไปสู่การยกเลิก คุณเคยลอง revision อะไรมาบ้างครับ เช่น revision ความสัมพันธ์ การงาน หรือเหตุการณ์เล็กๆ แล้วเห็นโลกเปลี่ยนยังไงบ้าง นี่คือตัวอย่างการ revision จริงจากคนที่นำเทคนิคของ Neville Goddard ไปใช้จริง ๆ รวบรวมจากประสบการณ์ที่คนแชร์ในชุมชน Neville เช่น Reddit YouTube และเว็บไซต์ต่างๆ ผมจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนและหลากหลาย เพื่อให้เห็นภาพว่าทำยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเน้นว่าส่วนใหญ่คนไม่ได้เปลี่ยนอดีตแบบ literal เสมอไป แต่เปลี่ยนความรู้สึกและผลกระทบในปัจจุบัน อนาคต ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในโลก 3D โลกภายนอก 1. ตัวอย่าง Revision จดหมายเอกสารไม่ดี จาก The Secret Stories เหตุการณ์เดิม ผู้หญิงคนหนึ่งได้รับจดหมายจากทนายของเจ้าของบ้าน บอกว่าไม่ต่อสัญญาเช่าและอีก เพราะบ้านมีปัญหา เจ้าของบ้านไม่ยอมซ่อม เธอรู้สึกสิ้นหวังมากเพราะไม่มีทางเลือกอื่น วิธี Revision เธอใช้กระดาษจริงและซองจดหมายเดิมกับทนาย ในจินตนาการเธอ rewrite จดหมายใหม่ให้เนื้อหาเปลี่ยนเป็นอนุญาตให้ต่อสัญญาเช่าใหม่ เห็นหัวกระดาษ ทนายเซ็น etc. เล่นฉากนั้นวนลูปใน SATS หรือสภาวะที่คล้ายกับการหลับที่ร่างกายผ่อนคลายมาก จิตใจยังตื่นตัวพอที่จะควบคุมได้ จะแรงที่สุด เพราะจิตใต้สำนึกเปิดรับง่าย เหมือนกับ SATS ที่เราคุยกันก่อนหน้า ทำซ้ำจน natural จนความรู้สึกใหม่กลายเป็นปกติ ไม่ต้อง replay ความเก่าอีก ผลลัพธ์ หลังจากทำไม่กี่วัน เธอโทรหาเจ้าของบ้าน ถามเรื่องซ่อมแล้วขอต่อสัญญาแบบสบายๆ เจ้าของบ้านตอบตกลงทันที ส่งจดหมายใหม่มาให้จริงๆ เนื้อหาเหมือนที่เธอ revision เป๊ะ เธอได้อยู่ต่อแบบที่ต้องการ
2 ตัวอย่าง Revision ความสัมพันธ์ SP Specific Person จาก Facebook Neville Group และ Reddit เหตุการณ์เดิม แฟนเก่า SP บล็อกเธอไม่คุยกันเลย เธอรู้สึกถูกทิ้ง เจ็บปวดมาก วิธี Revision ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์ทะเลาะบล็อกเธอ Revision ทันทีในใจ แก้เป็น คุยกันเข้าใจ หัวเราะ กอดกัน ได้ยินคำว่า ฉันเข้าใจแล้ว ขอโทษนะ อย่าทิ้งกันเลย ทำ Daily Revision ก่อนนอน Mental Diet เปลี่ยน Inner Talk จาก เขาไม่รักฉัน เป็นเขา obsess กับฉัน วนลูปฉากตอนจบที่ fulfilled จนรู้สึก natural หรือเป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์ ไม่กี่สัปดาห์ เขา unblock กลับมาคุยเอง เริ่มติดต่อบ่อยขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้นแบบ gradual ค่อยเป็นค่อยไป เธอบอกว่าเหมือนเขาไม่เคยจำเหตุการณ์ทะเลาะได้ชัดอีก และกลายเป็น obsess จริง ๆ 2. ตัวอย่าง revision เหตุการณ์ในวัยเด็ก trauma จาก Anna Says และ YouTuber Missy Rene เหตุการณ์เดิม ผู้หญิงคนหนึ่งมี trauma จากวัยเด็กมากกว่า 100 ความทรงจำ ถูกดุ ถูกเปรียบเทียบ รู้สึกไม่ดีพอ ทำให้ชีวิตผู้ใหญ่มีปัญหาสุขภาพจิต addiction ความสัมพันธ์ toxic วิธี Revision เขียน list ความทรงจำไม่ดีทั้งหมด เริ่มจากวัยเด็กก่อน Revision ทีละเหตุการณ์ใน SAS แก้เป็น พ่อแม่กอด ยอมรับ ชมเชย ได้ยินคำว่า ลูกเก่งมาก เราภูมิใจ รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ทำต่อเนื่อง 2-3 สัปดาห์ บางคนทำ 200 บวกครั้ง ผลลัพธ์หลัง Revision เยอะๆ Addiction ลดลง สุขภาพจิตดีขึ้นมาก Manifest ความสัมพันธ์ดี ธุรกิจสำเร็จ บ้านในฝัน เธอบอกว่านี่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอที่สุด เนวิลบอกว่าถ้าเอาแค่เทคนิคเดียวให้เอา Revision 4. ตัวอย่าง Revision เล็กๆ แต่เห็นผลเร็วจาก Reddit หลายเคส เคส 1 ส่งอีเมลงานแล้วเสียใจ เพราะเขียนผิดดูไม่ดี Revision เล่นฉากใหม่เป็น ส่งอีเมลแล้วเจ้านายตอบชม ดีมากเลย ขอบคุณ ผล เช้าวันถัดมา เจ้านายตอบจริง ๆ ว่าชอบ และให้feedback ดีเหมือน Revision เคส 2 ชั่งน้ำหนักแล้วขึ้น รู้สึกผิดหวัง Revision เห็นตัวเลขที่ต้องการ รู้สึกพอใจ น้ำหนักนี้แหละปกติสำหรับฉัน ผล ชั่งซ้ำวันถัดมา ลงตามที่ Revision หรือรู้สึกมั่นใจมากขึ้นจนลดได้จริง เคส 3 ทะเลาะกับเพื่อนหรือครอบครัว Revision แก้เป็นคุยดี หัวเราะกัน ผล คนนั้นโทรข้อความมาคุยดีเอง โดยไม่ต้องง้อ สรุปจากตัวอย่างจริง ๆ เหล่านี้ ไม่ต้องเปลี่ยนอดีตแบบไซไฟ บางคนเห็น 3D เปลี่ยน retroactive บางคนแค่ผลกระทบหายไปและชีวิตดีขึ้น สำคัญที่สุดคือ feeling ทำจนรู้สึกมันเคยเป็นแบบนี้จริง ๆ แล้วปล่อยวาง การปล่อยวางในแนวทางนี้ คือการที่เรามีความมั่นใจ และเชื่อใจว่ามันเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ตอนที่เราจินตนาการ และผลที่เกิดมันเป็นตามนั้นแล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องไปวิตกกังวลมันอีก มันสำเร็จแล้วครับ เห็นผลเร็วสุดคือ Daily Revision ทบทวนวันนั้นก่อนนอน รวมกับ Mental Diet ถ้าทำสม่ำเสมอ มันจะเคลียร์สมมุติฐานเก่า ทำให้ Manifestation อื่น ๆ ไหลลื่น คุณเคยลองคิดถึงเหตุการณ์ไหนในชีวิตที่อยาก Revision บ้างไหมครับ เช่น ความสัมพันธ์ งาน เงิน สุขภาพ หรือแม้แต่เหตุการณ์เล็ก ๆ เมื่อวาน ถ้าอยากให้ช่วยออกแบบฉาก Revision เฉพาะสำหรับเรื่องนั้น ผมช่วย brainstorm ให้แบบละเอียดได้นะครับ นี่คือตัวอย่างการ Revision เกี่ยวกับเงินทอง จากประสบการณ์จริงของคนที่นำเทคนิคของ Neville Goddard ไปใช้ รวบรวมจากชุมชน Neville เช่น Reddit เว็บ Free Neville และ Testimonial ต่างๆ ผมจะยกตัวอย่างที่ชัดเจน หลากหลายระดับ จากเล็กๆ ไปจนถึงใหญ่ พร้อมอธิบายวิธีที่พวกเขาทำแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง เพื่อให้เห็นภาพว่าทำยังไงให้เงินไหลมา หรือแก้ปัญหาเงินขาดมือ 1. Revision ลูกค้าหาย สัญญางานหาย เงินเดือนละดอลลาร์ 2,000 หายไป เหตุการณ์เดิม มีสัญญางานดีๆ จ่ายเดือนละ 2,000 ดอลลาร์ แต่ลูกค้าหายไปเฉยเลย ไม่ตอบเมล ไม่รับโทร เหมือนสัญญาหายไป เห็นเงินไหลออกจากชีวิต วิธี Revision สังเกต pattern เก่า ทุกครั้งได้โอกาสดีๆ มักมีอะไรมาทำให้หาย ใน SAS ก่อนนอน เล่นฉากเก่าแบบสั้นๆก่อน แล้ว rewrite เป็น ลูกค้าตอบกลับดี ขอโทษที่หายไป ยืนยันต่อสัญญาเดิม เห็นอีเมลตอบยินดีต่อสัญญาเดิมนะคะ รู้สึกโล่งใจ ขอบคุณ เหมือนมันเคยเป็นแบบนั้นจริง วน loop จนรู้สึก natural และ fulfilled ผลลัพธ์ ลูกค้าตอบกลับภายในไม่กี่ชั่วโมงหลัง Revision ยืนยันต่อสัญญาเหมือนเดิม อีกไม่กี่ชั่วโมง ลูกค้าเก่าอีกคนที่เคยลดงานลงเฉยๆ โทรมาของานเพิ่ม มูลค่าคร่าว 240,000 บาทใน 6 เดือน ถือเป็นเงินก้อนใหญ่ไหลกลับมาแบบไม่คาดคิด 2. Revision หนี้ 100,000 ดอลลาร์กับ IRS ภาษีอเมริกา ลดเหลือ 400 ดอลลาร์ เหตุการณ์เดิม เป็นหนี้ IRS สรรพากร 100,000 ดอลลาร์ จากภาษีค้าง โทษปรับ ไม่มีงาน 5 ปี สัญญารัฐบาลไม่ต่อ เหมือนหมดหนทาง วิธี Revision เขียนจดหมายสมมุติถึง IRS แนบเช็ค 100,000 ดอลลาร์ เขียนว่า Paid in full จ่ายครบแล้ว ใส่ซองจริง ส่งให้ตัวเอง แล้วเมื่อจดหมายคืนมา unopen ติดที่กระดาน เขียน Paid in full ไว้ดูทุกวัน ในจินตนาการ เห็น IRS ยอมรับ Offer in Compromise ข้อเสนอผ่อนผัน เห็นตัวเลขลดลงเหลือ 400 ดอลลาร์ รู้สึกขอบคุณ เหมือนหนี้หมดแล้ว ทำ SAS วนฉากตอนจบ Fulfilled ผลลัพธ์ IRS ส่งจดหมายตอบรับ Offer จริง ๆ ลดหนี้เหลือ 400 ดอลลาร์ จ่าย 100 ดอลลาร์ก่อน แล้ว X จ่ายส่วนที่เหลือให้ จาก 100,000 ดอลลาร์เหลือ 400 ดอลลาร์ในชั่วข้ามคืน แบบ Miracle 3. Revision Overdraft บัญชีติดลบ ได้เช็คไม่คาดคิด เหตุการณ์เดิม บัญชี Overdraft ติดลบ ไม่ใช่ความผิดตัวเอง แต่ทำให้เงินตึงมาก ชีวิตลำบาก วิธี Revision เล่นฉาก Overdraft แบบสั้นๆ ก่อน แล้ว Rewrite เป็น เห็นเช็คเงินก้อนใหญ่มาถึงธนาคาร หรือเห็นยอดบัญชีบวกขึ้น รู้สึกโล่งอก เงินมาแล้ว ขอบคุณ ทำใน SAS วน loop จนรู้สึก natural ผลลัพธ์ ได้รับเช็คไม่คาดคิด unexpected check เข้าบัญชีภายในไม่กี่สัปดาห์ ครอบคลุมหนี้ เหลือใช้สบาย 4. Revision วัยเด็กยากจน ชีวิตปัจจุบันร่ำรวยขึ้น จากมิสซี่เรเนและแอนนาเซส เหตุการณ์เดิม เติบโตในครอบครัวยากจน มีความทรงจำขาดแคลนเงินมากมาย เช่น พ่อแม่ทะเลาะเรื่องเงิน ไม่มีของเล่น
ทำให้ subconscious เชื่อว่าเงินหายาก ฉันขาดเงิน วิธี Revision เขียน list ความทรงจำไม่ดีเรื่องเงินในวัยเด็ก 100 เรื่อง Revision ทีละเหตุการณ์ใน SATS แก้เป็นครอบครัวร่ำรวย พ่อแม่ให้เงินออม กอด ชมลูกเก่ง เรามีเงินพอแล้ว เห็นบ้านใหญ่รถดี รู้สึกปลอดภัยมั่งคั่งตั้งแต่เด็ก ทำต่อเนื่องหลายสัปดาห์ จนรู้สึกว่าชีวิตเคยรวยมาตั้งแต่เกิด ผลลัพธ์ สุขภาพดีขึ้น เงินไหลมาเทมาแบบไม่คาดคิด โอกาสดีๆ ถล่มทลายภายใน1เดือน การเงิน abundant มากกว่าเดิม 5. Revision เล็กๆ แต่เห็นผลเร็วจากหลายเคส Reddit เคสส่งเงินช้าขาด Revision เป็นเห็นเงินเข้าบัญชีทันเวลา หรือเห็นข้อความเงินเข้าบัญชีแล้ว เงินมาถึงจริงวันถัดมา เคสเจรจาต่อรองเงินเดือนต่ำเกิน Revision เป็นเห็นตัวเลขสูงขึ้น เจ้านายยอมขึ้นเงินเดือนเพิ่มจริงหลังจากนั้น เคสเสียเงินพนันถูกโกง Revision เป็นได้เงินคืน เพื่อนได้เพิ่ม เงินคืนเต็มมีกำไร สรุปเคล็ดลับจากตัวอย่างเงินทองเหล่านี้ ฉากยอดฮิตสำหรับเงิน เห็นยอดบัญชีเพิ่ม ได้รับเช็ค โอนเงินจ่ายหนี้หมด ขอบคุณเงินไหลมาเทมา ขอบคุณจักรวาล รู้สึก natural เหมือนปกติ ทำ daily revision ก่อนนอน ทบทวนวันที่มีเรื่องเงินไม่ดี แล้ว rewrite รวม mental diet ระหว่างวัน เช่น ฉันจน ให้เปลี่ยนเป็น ฉันมีเงินพอใช้สบายๆ ทันที สำคัญที่สุด รู้สึก fulfill จนมันเป็นปกติแล้ว แล้วปล่อยวาง อย่าคอยเช็ค 3D มีสถานการณ์เงินทองเรื่องไหนที่อยาก revision บ้างไหมครับ เช่น หนี้เก่า เงินเดือนน้อย หรืออยากได้เงินก้อน เทคนิค Neville Goddard สำหรับเรื่องความรัก โดยเฉพาะการดึงดูดความรัก การกลับมาของคนที่ชอบหรือ specific person SP คือการนำหลักการหลักๆ มาใช้แบบเดียวกับเทคนิคอื่น ๆ แต่ปรับให้เข้ากับความรู้สึกแห่งความรักที่ fulfill แล้ว เนวิลสอนว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่หาหรือรอ แต่เป็น state ของการเป็นคนที่ได้รับความรักแล้ว หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แล้ว เพราะทุกคนในโลกคือ yourself pushed out ตัวคุณสะท้อนออกมา ดังนั้นการเปลี่ยนความรู้สึกภายใน คนอื่นรวมถึง SP จะเปลี่ยนตาม หลักการสำคัญสำหรับความรัก Living in the end อยู่ในตอนจบที่เรารักกันแล้ว ไม่ใช่กำลังจะรัก Feeling is the secret รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ถูกเลือก ถูกชื่นชม เหมือนมันเป็นจริงแล้ว No one to change but self เปลี่ยนตัวเอง self concept ให้เป็นคนที่สมควรได้รับความรัก ไม่ใช่พยายามเปลี่ยน SP Persist ยึด state นี้แม้ 3D โลกภายนอกยังไม่ตรง เทคนิคหลักที่เนวิลและผู้ปฏิบัติใช้สำหรับความรัก SP 1. SATS State akin to sleep กับฉากความรักก่อนนอน ผ่อนคลายจนง่วง drowsy state สร้างฉากสั้นๆ 5-15 วินาที ที่ imply ว่าความรักสำเร็จแล้ว ไม่ใช่กำลังเริ่ม ตัวอย่าง ฉากยอดฮิต กอด SP แล้วได้ยินคำว่า ฉันรักเธอมากเลยนะ รู้สึกอบอุ่น โล่งใจ ขอบคุณ นอนกอดกันบนโซฟา เห็นแหวนหรือรูปถ่ายคู่ รู้สึกเราอยู่ด้วยกันแล้วตลอดไป SP โทร ส่งข้อความ คิดถึงจัง อยากเจอเร็วๆแล้ว คุณยิ้มตอบ ฉันก็คิดถึง วนลูปจนรู้สึก natural แล้ว หลับไปในความรู้สึกนั้น ทำทุกคืนจนรู้สึกมันเป็นปกติแล้ว 2. Revision สำหรับความรัก ทรงพลังมากสำหรับ SP เลือกเหตุการณ์เก่าที่เจ็บปวด ทะเลาะ บล็อก หายไป ถูกปฏิเสธ ใน SATS เล่นฉากเดิมสั้นๆ แล้ว rewrite ให้จบดี ตัวอย่าง ทะเลาะแก้เป็นคุยกันเข้าใจ หัวเราะกอดกัน ได้ยินขอโทษนะ ฉันรักเธอ ถูกบล็อกแก้เป็น SP unblock ส่งข้อความ คิดถึง อย่าหายไปอีกนะ เลิกกันแก้เป็น SP กลับมาขอคืนดี ฉันทำผิดเอง กลับมาด้วยกันเถอะ วนจนรู้สึกว่าอดีตเปลี่ยนจริงแล้วปล่อยวาง ทำ Daily Revision ทุกคืนกับเหตุการณ์วันนั้นหรืออดีตเก่าๆ 3. Mental Diet plus Inner Conversation สำหรับความรัก สังเกต Inner Talk ตลอดวัน เช่น เขาไม่รักฉันแล้ว ไม่มีใครอยากอยู่กับฉัน Cancel แล้วแทนที่ด้วยบทสนทนา Fulfill ตัวอย่าง phrase ที่ใช้บ่อย SP obsess กับฉัน คิดถึงฉันตลอดเวลา ฉันได้รับความรักมากมายจากคนที่ใช่ เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้ว ฉันคือคนที่ SP เลือกเสมอ พูดในใจ รู้สึกจริงไม่ใช่ท่องจนกลายเป็นอัตโนมัติ 4. เทคนิคเสริมยอดนิยมจาก Community Love Letter Method เขียนจดหมายรักถึง SP หรือที่รักของฉัน ราวกับเขียนจริง หลังจากผ่อนคลาย บอกเล่าเรื่องวันนี้ ความรู้สึกดีๆ ว่าถูก love มากแค่ไหน ทำก่อนนอน I am statements เขียนหรือพูด ฉันคือคนที่ได้รับความรักอย่างล้นเหลือ ฉันสมควรได้รับความรักที่สมบูรณ์แบบแล้ว รู้สึกมัน Assumed amnesia บางเลคเชอร์สมมุติว่า SP ลืมเหตุการณ์ไม่ดีเก่าแล้ว แต่จำแต่ความดี ความรัก Self Concept Boost ก่อนอื่น Revision ตัวเองให้เป็นคนที่น่าดึงดูด น่าคบหา ได้รับความรักง่าย เพราะ SP สะท้อน Self Concept ของคุณ สรุปจากเนวิลตรงๆ ปรับจากเลคเชอร์ต่างๆ Fall in love with the state, not the person. ตกหลุมรัก state ของการถูก love แล้ว คนจะตามมา Assume the feeling of the wish fulfilled. สมมติความรู้สึกว่าปรารถนาสำเร็จแล้ว แล้วยึดมั่น ไม่ต้องกังวล free will ของ SP เพราะทุกคนคือตัวคุณ pushed out ถ้าคุณเปลี่ยน state พวกเขาจะเปลี่ยนตาม ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ ผมอยากให้คุณค่อยๆ กลับไปสู่พื้นที่ของตัวเองครับ ขอบคุณที่ใช้เวลานี้ร่วมกัน นี่คือโอกาสและอิสระ เราไม่ต้องบอกลากัน แค่เดินต่อไปครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน นี่คือโอกาสและอิสระ แล้วเราคงได้พบกันอีก เมื่อคุณพร้อมครับ สวัสดีครับ